รีวิวลูกค้าศัลยกรรมนัดถอดเฝือกหลังทำ 7 วันในการเสริมจมูกแบบไฮบริดที่ Last Plastic Surgery ค่ะ วันนี้ก็ถึงวันตัดไหมของลูกค้าแล้วค่ะ ครบ 7 วันหลังจากเสริมจมูกแบบไฮบริดที่ Last Plastic Surgery ลูกค้าก็จะมาถอดเฝือกและตัดไหมกันนะคะ ซึ่งวันนี้หิมะตกหนักมากค่ะ ลูกค้าเลยแวะมาหาคุณหมอก่อนที่จะไปทำธุระต่อค่ะ ซึ่งพี่ๆพยาบาลก็จะทำการเช็ดจมูกนะคะ เริ่มการถอดเฝือกค่ะ ลูกค้าตื่นเต้นมากเลยค่ะ จะได้เห็นน้องจมูกแล้ว ลูกค้าเคสนี้แก้จมูกครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ ซึ่งครั้งนี้เป็นการใช้ซี่โครงตัวเองเป็นครั้งที่ 2 แล้วค่ะ โดยคุณหมอใช้เทคนิคแบบไฮบริดค่ะ คุณหมอก็จะมาดูแลด้วยตัวเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ การแก้จมูกแบบไฮบริดเป็นการสร้างโครงสร้างใหม่ของจมูกค่ะ โดยการใช้ซี่โครงของกระดูกอ่อน soft silicone เนื้อเยื่อเทียม และเนื้อเยื่อของเราเองค่ะ เป็นการปรับโครงสร้างจมูกใหม่ตั้งแต่ฐานรากของจมูกเลยค่ะ หลังจากตัดไหมเช็คโพรงจมูกเรียบร้อยแล้ว พยาบาลก็จะให้ยาลดบวมและยาแก้อักเสบค่ะ จริงๆ ตัดไหมถอดเฝือกนี้ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ ประมาณแค่ 30 นาทีเท่านั้น มีเวลาไปปรึกษางานผิวและเดินชิลๆท่ามกลางหิมะต่อได้เลยค่ะ อยากมีประสบการณ์ดีๆ ในการศัลยกรรมที่เกาหลี ทักมานะคะ LINE @oppame ค่ะ